ข่าวดีดีกับพี่คำรนารนตอนเขาคือคนแต่งเพลงเกลียดห้องเบอร์ห้าและให้คำว่าเดอสีบอกให้แก่ผมพลตรีชัยฤทธิ์บัวชูรีนะจะบอกให้สองลูกของเพลงไทยหนึ่งเพลงลูกกรุงสองเพลงลูกทุ่ง ไทยเรามักใช้เพลงลูกทุ่งคคุณนนี่คือพลตรีชัยฤทธิ์บัวชุรีผู้แต่งเพลงเกลียดห้องเบอร์หให้สายยันสัญญาร้องจนโด่งดัง แต่ก็มานเป็นความสามารถเฉพาะตัวขอเดชะฝ่าพระบาทข้าพุทธเจ้ายังทรงลำลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอที่ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าเสด็จไปรบบุรีเพื่อไปดูสถานที่ของเพลงเกลียดท้องเบอร์ห้าแม้วันนี้วัยจะล่วงเลยมาถึง80ปีแล้วเขาก็ยังมีอารมณ์ศิลปินเริงร่าทรงให้ข้าพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้าวายอรายงาน และนำเสด็จไปดูห้องเบอร์สีเบอร์หาสำคัญคือสมัยรับราชการอยู่ที่ศูนย์สงครามพิเศษลบบุรีเขาเจอผมและให้คำว่าเดรอสีบอกให้แก่ผมมาพูดจนติดปากผู้คนในยุค90้าศู์เดอซีบอกให้ พระเทพมิใช่เทพก็เหมือนเทพไม่ทรงเสพสุขสวรรค์ชั้นไหนไหนหากเป็นเทพสถิตถ้ำความเป็นไทยเพลงลูกทุ่งไทยยัง,ยงมีลมหายใจอยู่สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าวันเวลาไม่หยุดนิ่งแต่สิ่งที่แน่ๆคือความเปลี่ยนแปลงขอรับเพลงลูกทุ่งจะไม่หมดไปจากสังคม,คมไทย นั่นนนเลข่าวดีๆกับพี่คำรณชีวิตทุกคนล้วนแตกต่างกันแต่เมื่อมาร่วมกันมันก็สร้างสรรค์สิ่งงดงามให้สังคมไทยได้เดอ้อสีบอกให้นักพรราชสีมาคนต่างชาติพากันมาหลายทาั้ง